สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมปองแสงจันทร์ครับ
อ๋อ ตรงนี้
ตรงนี้อยู่หมู่บ้านวังสุวรรณหมู่สิบสองครับ
อ๋อ แล้วก็
บ้านบ้านอยู่โคกน้อยใช่ไหม
ครับบ้านอยู่โคกน้อย
ค่ะ แล้วใช้ปุ๋ยจิงโจ้ยังไงคะ
อ๋อ ผมใช้ปุ๋ยจิงโจ้รองพื้นกับอ้อย พร้อมกับเครื่องหยอดนะครับ
แล้วอันนี้อ้อยประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณหกเดือนครับ
อ๋อ แล้วก็อ่าจากแปลงที่ใช้ของจิงโจ้กับแปลงปุ๋ยตัวอื่นต่างกันยังไงคะ
อ๋อ การเจริญเติบโตมันจะไม่เหมือนกันครับ ของจิงโจ้มันจะสมบูรณ์ป้องใหญ่ ลำใหญ่ป้องยาว แล้วมันจะเสมอครับ
อ๋อ ค่ะ
ปุ๋ยยี่ห้ออื่นมันก็จะเจริญเติบโตเหมือนกัน แต่มันจะไม่สมบูรณ์ครับ ไม่เสมอล้วน
อืม
แต่ตัวนี้มันขึ้นมาเสมอล้วนครับ
อ๋อ อืม อันนี้ แล้วตรงนี้ก็คือ
อาจจะวางล่างก็ได้
อ่า ยัง อ่า พ่อถามต่อ
นะแล้วอันนี้ลำมันใหญ่แบบนี้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับทั้งแปลงเลยครับ
เสมอใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วอันอื่นมันใหญ่ไหมอันที่ใช้ปุ๋ยตัวอื่น ทุกปีทุกปีอ่ะ
อ๋อ มันจะไม่ใหญ่ครับ มันจะมีลำเล็กบ้างใหญ่บ้าง มันจะไม่เสมอทั้งกอทั้งแถวทั้งแปลงอย่างนี้ครับ
อืม
อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
หกเดือนครับ
หกเดือน อันนี้ประมาณกระป๋องกาแฟได้ไหม
ได้
น่าจะ
น่าจะได้ใกล้เคียงครับ
น่าจะได้กระป๋องกาแฟเลยนะ
ครับแล้วมันเสมอกันหมดทุกลำเลยครับ
เสมอแล้วเขียวดี
ครับ เขียวนาน
เขียวอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ
ครับ ปุ๋ยยี่ห้ออื่นถ้าไม่มีฝนนี่มันจะออกเหี่ยว
อืม
มันจะออกเหี่ยวๆ
ๆครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีฝนก็ยังเขียว
เขียวตลอดเลย
ครับผม
โอ้อันนี้เสมอ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็เริ่มมาจากแปลงที่ใช้จิงโจ้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือส่วนที่ไม่ได้ใช้จิงโจ้ นาโน เราจะเห็นได้ว่า อ่า แปลงสองแปลงเนี้ยปลูกพร้อมกัน แต่เรื่องใบลักษณะใบจะต่างกัน แล้วก็ความสูงความเข้ม
เป็นไงครับการเจริญเติบโต มันจะมีลูกมันเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นหนอนกอลงครับ ที่ไม่ได้ใช้จิงโจ้รองพื้นคือแม่มันเนี่ย หนอนกอลงแล้วมันจะแตกลูก แล้วมันจะไม่สามารถเจริญเติบโตเป็นลำใหญ่ได้
อ๋อ
พอเพื่อนงำมันเพื่อนขึ้นทับมันมันก็จะ
เออตรงนี้มาเออ
ตาย ตายลงแล้วปีหลังมันก็จะขยายออกไปอีกเรื่อยๆ
ถ่ายหน้าคน อืม
แต่ถ้าเราใช้จิงโจ้ นาโนมันจะไม่เป็นหนอนกอครับ
อ๋อ ค่ะ
มันจะไม่มีหนอนกอมันจะขึ้นมา
อ่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้อย่างไรวะ
เป็นโรคกันเนาะ
มันเป็นโรคอ้อยอะครับ
เนี่ยแล้วตะกี้ไอ้
อืม
ตะกี้มันไม่มีนะครับ
ไอ้ที่ไอ้ที่ใช้จิงโจ้มันมันจะใบตั้ง
ใช้จิงโจ้มันไม่มีมัน
ของจิงโจ้มัน
ใบมันอ่อนเนาะ
ความแข็งแรงของพืชต้านทานโรคนะครับ
อ๋อยัง
ถ้าไม่ได้ใช้จิงโจ้แล้วมันจะค่อนข้างที่จะมีศัตรูพืชเยอะ
เอาเอา
อ๋อ
พวกหนอนพวกอะไรนี่เยอะ
อันนี้ที่ไม่ได้ใช้จิงโจ้ทำไมมันต้นเล็กๆมันเยอะ
ครับต้นเล็กมันเยอะครับ
ที่ไม่ได้ใช้
ที่ผมบอกว่า
โอเค
ถ่ายตรงนั้นเลย
มันจะเสมอแล้วก็ไม่เสมอมันไม่เหมือนกันครับ
หน้า
ถ้าเราใช้จิงโจ้ มันจะเสมอกันหมดทั้งแปลงดูลำเดียวก็รู้หมดครับ
อ๋อ เอ้า
อืม
อันนี้ปลูกวันปลูกวันเดียวกันปลูกพร้อมๆกันใช่ไหม
ครับผมหลังกันวันเดียวครับ
ถอยหลังนิดนึง
อ๋อหลังกันวันเดียว
ถอยหลังให้เห็นพ่อ
อันนั้นต้น
คือคือเราปลูกวันเดียวไม่เสร็จไงครับ
ต้น
ให้เห็นพ่อด้วยพ่อด้วย
อ๋อ ตะกี้ต้น
อืม
ที่ใช้จิงโจ้ต้นเท่ากระป๋องกาแฟ แล้วอันนี้ต้น เล็กบ้างใหญ่มั่งเล็กบ้างใหญ่มั่งตลอดเลยเนาะ
ครับมันไม่สมบูรณ์นะครับ
โอ้ อันนี้สรุปว่า ปุ๋ยจิงโจ้ กับปุ๋ยตัวอื่นเทียบกันแล้ว
สู้จิงโจ้ไม่ได้ครับ
ตัวจิงโจ้ไม่ได้อ๋ออันนี้จากเกษตรกรของชาวไร่ที่อยู่บ้านโคกน้อย บ้านนเปอ่ะ อ่าเนาะ ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับที่ให้
ค่ะ นี้นะคะก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของคุณพี่สมปองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสองฝั่งเนี้ยอ่าฝั่งนี้ใช้จิงโจ้นาโน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งซึ่งไม่ได้ใช้จิงโจ้นาโน เราจะชี้ให้เห็นว่าอ่าลำต้นจะใหญ่มาก แล้วส่วนที่อีกแปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้จะมีหนอนกอเยอะมากเลยค่ะ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อันนี้ใช้จิงโจ้นะคะ
อันนี้ที่ใช้จิงโจ้ค่ะ
ครับอันนี้ใช้จิงโจ้ป้องก็จะยาวครับป้องใหญ่ยาวเสมอ
โอเค
อีกฝั่งที่ไม่ได้ใช้จิงโจ้ เราจะมาดูกันที่ป้องอ้อย
เอาไอ้นี่ต้องเอาอันนี้อันนี้ออก
อันนี้ออกเลย
เห็นไหมครับป้องอ้อย มันจะป้องสั้น
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ใช้
และก็จะไม่ใหญ่ครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้จิงโจ้นะคะ
ไม่ใหญ่ไม่ยาว
คงจะสั้นมากๆ
อืมป้อมจะสั้นไม่ใหญ่ไม่ยาว
ป้องมันจะสั้น
แล้วก็เป็นเชื้อรา
ครับผม แล้วมันจะเป็นหนอนกอด้วย
โรค
นี่เป็นภาพที่อันนี้
อืม
ที่ใช้ไม่ได้ใช้จิงโจ้เป็นดอนกอ
ค่ะ แล้วก็ต้นก็จะเตี้ยๆ ไม่ใบไม่หนา
ครับ
ใบไม่เขียว ไม่สูง
อันนี้มีอายุอยู่ที่ แปดเก้าเดือนแล้วครับ
โอ้เก้า
อืม
แต่ฝั่งนี้แค่หกเดือน
เดือน
อืม
อ๋อ เราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่างสองแปลงนี้ผิดกันมากเลยนะคะ
อันอันนี้ อ่า อันนี้แปลงฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ฝั่งนี้นะคะ ใช้
ซึ่งถือว่าเป็นการเปรียบเทียบได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ กับการใช้
อืม
ฝั่งนี้ใช้จิงโจ้
จิงโจ้
ฝั่งนี้ใช้จิงโจ้ใช่ไหม
ครับฝั่งนี้ใช้จิงโจ้ครับ
แต่ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ถ้าเปรียบเทียบกัน
ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ ฝั่งนี้ เพิ่งจะได้หกเดือนครับ แต่ฝั่งนี้เก้าเดือนแล้วครับ
อืม
อืม
หันมาดูอีก
เอาเก้าเดือนเก้าเดือนอันนี้เหรอครับเก้าเดือน
ครับผม ครับผม
เก้าเดือนและนุ่น อันนู้นหกเดือนทำไมใหญ่กว่า
ตัวนี้หกเดือนครับ
อืม อันนี้เก้าเดือนไม่ได้ใช้จิงโจ้นะคะ
ครับ แต่
แต่
เก้าเดือน
ตัวนี้หกเดือน
อันนี้หก
กับหกเดือน
เราใช้จิงโจ้
เดือน ใช้จิงโจ้
รองพื้นครับ
อืม
เนี่ย
สุดยอดจริงๆเลยค่ะปุ๋ยจิงโจ้นาโนนะคะ
อันอันนี้หกเดือน หกเดือน
แค่หกเดือนก็ถือว่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะตัวนี้
หกฝั่งนี้หกเดือน แล้วก็ฝั่งนี้เก้าเดือนแต่ไม่ได้ใช้จิงโจ้ค่ะ
เก้าเดือน
ครับช่องอ้อยก็จะต่างกัน การเจริญเติบโตจะต่างกัน
อืม การเจริญเติบโตนะคะ ต่างกันกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะสูงกว่าใหญ่กว่าหนากว่า
ครับ
เนี่ยใบมันจะตั้งๆเยอะ
ใบก็จะตั้ง
อยากโคตร โคตรจะช่าง